ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อวันนี้ฝากเงิน สองแสน บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับสูงถึงเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคราวนี้ฝาก สองแสน จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคำนวณกันนะครับดอกเบี้ยรับแบบเต็มๆไม่หักภาษีนะครับสำหรับนะครับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ แคมเปญใหม่รับหน้าฝนต้อนรับต้นเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับในวันนี้นะกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือนจากธนาคารออมสินนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะอัตราดอกเบี้ยฉ่ำต้อนรับหน้าฝนขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดแถมอัตราดอกเบี้ยไม่เสียภาษีด้วยนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากได้ตั้งแต่บุคคล ทั่วไปอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับก็ฝากได้แล้วก็นิติบุคคลทุกประเภทนะครับบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากนะครับสูงสุดนะส่วนบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี อัตราดอกเบี้ยนะที่จ่ายด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะอัตราดอกเบี้ยมันจะร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำนะครับร้อยละสองต่อปีระยะเวลาการฝากวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนนะครับแคมเปญเงินฝากของธนาคารออมสินพวกแคมเปญพิเศษแบบนี้ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบสา ฝากครบเก้าเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเผื่อเรียกนะครับก็คือไม่ควรถอนก่อนครบกำหนดเก้าเดือนนะนะครับถ้าอยากจะฝากประจำเนี่ยไม่แนะนำให้ถอนก่อนนะเราต้องวางก่อนไอ้เงินที่จะมาวางฝากประจำควรเป็นเงินเย็นที่สุดนะไม่ใช่เงินที่เราจะต้องเอามันมาใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแบบนั้นไม่เหมาะ ภาษีนะที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีตามประกาศของกรมสรรพากรนะครับทั่วไปนะการลงรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบเก้าเดือนเดือนนับตั้งแต่วันฝากนะครับจะโอนดอกเบี้ยและเงินฝาก เข้าบัญชีเผื่อเรียกนะครับที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับณตอนเปิดบัญชีก็คือ สามารถที่จะ ผูกเอาไว้นะครับในตอนเปิดบัญชีได้ว่าจะให้โอนอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือเงินฝากเมื่อครบกำหนดไว้นะครับณ ณ บัญชีไหนนะครับที่เราเปิดเอาไว้เพราะบางคนอาจจะมีบัญชีออมทรัพย์นะครับหลายบัญชีก็สามารถจะผูกกันเอาไว้ได้ แคมเปญ แคมเปญตัวนี้นะครับ ถ้าคุณมีบัญชีนะครับที่เป็นบัญชีเล่มบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับเก้าเดือนเล่มอื่นๆก็สามารถที่จะใช้เล่มเก่าได้นะเพราะผมมองว่าถ้าเราไปเปิดบัญชีทุกครั้งแล้วก็เปิดเล่มใหม่มันจะเปลืองสมุดนะเพราะว่าผมจะมีสมุดเยอะมากเลยอ่ะมันเพราะว่าแคมเปญของธนาคารออมสินนะครับในแต่ละปีเนี่ยหรือในหรือแม้กระทั่งในแต่ละเดือนเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญต่างๆนะครับไม่ซ้ำหน้าเลยนะ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยก็เป็นสี่เดือนกับ สี่เดือนกับสิบเอ็ดเดือนนะนะครับมันก็เป็นคนละแคมเปญกันอันนี้ก็เป็นเก้าเดือนแล้ว นะครับจะจะวนแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็สิบเดือนสิบสองเดือนเดี๋ยวก็สี่เดือนเดี๋ยวก็ห้าเดือนเดี๋ยวก็เก้าเดือนอะไรแบบนี้นะครับจะวนไปก็ใช้สมุดเล่มเดิมแหละนะครับลองเอาสมุดเล่มเดิมไปนะไปฝากนะครับตัวแคมเปญนี้ ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเปิดสมุดใหม่ให้มันเปลืองนะเปลืองกระดาษนะครับ ผมสมุดเต็มเลยอะตอนเนี้ย มีหลายเดือนเลยยี่สิบสี่เดือนก็มีนะของผมอะสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อการเกษียณนะครับเก้าเดือนนะเก้าเดือน ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าเงินฝากประจำ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนวัน สองร้อยเจ็ดสิบสาม วันดอกเบี้ยที่รับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทหนึ่งสตางค์นะครับนะฝากเก้าเดือน คราวนี้อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีให้จ่ายนะครับเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทหนึ่งสตางค์นะครับรับไปเลยนะ สองแสนสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทหนึ่งสตางค์นะครับก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในทุกๆวันนะครับจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกัน ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม